โดนล็อก
<laughs>
โดนล็อกโดนขังไว้ในรถเลย
อ่ามาถึงเพิ่งมาถึงบ่
เพิ่งมาถึงค่ะ
ถึงว่าผมว่าเอ๊ะรู้สึกว่าจะ
สวัสดีค่ะ
ถึงว่าจะไม่ไม่เห็น
สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
สวัสดีค่ะทุกทุกๆคนนะคะ
ถึงว่าไม่เห็นแม่แสงจันทร์เนาะปกติมันจะมาตั้งแต่
มาตอนแรกว่าจะมาเมื่อวานแต่ทีนี้ติดภารกิจ
อ๋อ
ไม่ได้มา
โอ้เป็นคนดังแล้วเดินสายใช่ไหม <laughs> คืนผมก็มากางเต็นท์อย่างนี้แหละ
ไปทางนี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยิง
เกาหลี อุ้ยกำนัน
สวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้ยอย่าแย่งกันถ่ายอย่าแย่งกันถ่าย
กำนันได้ยังไง เดี๋ยวสั่ง
แหนบข้องเลย บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านครับนี่กำนันมาแล้วครับนี่ เขาจะมาทักคืนนี้
นางพยาบาล
บ้านเจอกำนัน
ไปเบิ่งเกิน
ลืมเหรอครับ
อ่ะไม่ลืมไม่ลืม ใช้ได้อยู่
ลืมพี่ตุ่นไหม
ฮะ
ลืมพี่ตุ่นไหม
จะลืมอะไรก็ลืมได้ แต่พี่ไม่สามารถลืมลูกลืมเมียได้
จริงบอกอลิทำหน้างงเลยอะ
อลิงงอลิงงเลย
อันนี้มาแม่ป้อนข้าวมา หมูทอดน่ากินมาก
มาเมียมาได้คุณน่ะตุ้นคุณน่ะ
อร่อยมาก
เก้าอี้นั่นน่ะ
ไม่รู้มันอยู่ในนั้นว่ามันร้อน
เธอสื่อมาแบบไหนงอเธอซื้อมาบอกเพื่อน
เอี่ย
เอาเอาว่าเอากาแฟห่อนเพื่อนว่าเอาต้าห่อน เอาเต้นเฮ็ดเนาะ
อันนี้ไปไปดูกระปูแล้วลูก
กำลังอีก
กำนันเอกธรรมดาเด้อ กำนันเอก
เปลี่ยนชุดแล้วชุดที่อมแอมตัดมาให้เลยเนี่ย
สวยมาก
พอดีเป๊ะเลย ตอนแรกว่าจะใส่บ่ได้มันตูน้อย
เออ ฮะ อะไรชุดน้อยหรือคนเดี๋ยว ชุดตัวนี้น้อยหมายความว่าไง
ๆชุดสวย แล้วคนล่ะ
คนก็ยิ่งสวยกว่าชุด
พ่อกันใช้พ่อบ่มวน
พี่
บอแล้วนะยังไม่ได้พูด
เออ บีบี
ของพ่อของพ่อโจเหรอ
ใช่พูดมาก
อย่าทัวร์ลง
โอ้ย กะจี
สามปี
เตรียมตัวไปวัด
จะ
ล็อกเลย พระเอกล็อกล็อกเลย
ตึงตึงตึง ยก FC ที่เสร็จธุระแล้วนะครับ สามารถเดินทางไปที่วัด
แทบช็อกเลยแหละ
จอดรถบริเวณหน้าวัดที่เก่าบ้องเดิมเลยนะครับ
เอาอยู่ที่ก่อนนี่จ้ามาจะไหนจ้า
ถ้าบ่ให้เราเบาเราสิเปิดเพลงค่ะ
เสร็จแล้วก็เดินทะลุวัดมาในวัดก็มีกิจกรรม
พระเอกล็อกเลย
มากมาย นะครับไปก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะที่จอดนะครับ สักครู่ทีมงานรถตู้ ก็จะเดินทางไปทำการสมโภชกองพระป่า เก็บแรงไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เช้านะฮะ รถแห่สาวน้อย นะครับ นี่แหละ ฮะ เราเป็นช่วงบ่ เอาดิ เอาเจ้าอื่นก็ได้จ้า ทยอยไปได้เลยนะฮะ เพื่อการจราจร
โอ้โหพูดภาษาญี่ปุ่น
แต่ว่าดูดออกไปเทื่อแรกว่าพันยอ
น้ำตาแตกเลย
ไปเที่ยวญี่ปุ่น ก็ฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องด้วย อาหารอร่อยไหมคะ หนูกินอะไรเป็นบ้าง
ส้มตำ เออ
มีเด้พอแต่แพงแน่ ไปดูกอไผ่ ผู้แหลมแล้วยิงสงสัยอะไรผู้แหลมมากไหล สองชั่วโมงอ่ะ กอไผ่ ไปไปตามรอยซีรีส์หรือเปล่า ก็เลยว่าเบิ่งอีถามพี่เราที่ล่ะว่าไปญี่ปุ่นเพื่อต้องไปเบิ่งกอไผ่ทุกคนเป็นยังต้องไปเบิ่งถามพี่ไม่ต้องไปดูกอไผ่ ต้นไผ่
ต้นไผ่
อาหารแพนด้าเขาเรียกอะไรอ่ะต้นไผ่ภาษาอังกฤษเรียกอะไรอ่ะ
แบมบู
แบมบู
บัมเบอร์ สวนสวนไผ่
ไม่ไม่ไม่
สรุปว่า สรุปว่าคนไทย
แนะนำฤดูฤดูหนาว
ฤดูหนาว
ค่ะมีหิมะเยอะๆค่ะ
หนาวเดือน
หนาวด้วยค่ะหนาวมากค่ะค่ะดวงตอนนี้ค่ะตอน
ตอนนี้
หิมะตก
ตกค่ะตกค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปเราจะไม่
ที่ไทยเรามีหิมะ
หนาวมากค่ะ
ลุงยกชูมือ
แล้วเราหาคำบอกอยู่ได้พี่ที่ก่อนเรา ได้ไหมล่ะ
เอาไอดอล
พี่เขียวบอกให้เราเปิดเพลง
ไม่ต้องคิดก็ทำ